สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEสิงห์บลูของเราอีกเช่นเคยนะครับ เก้าอี้แข็งพ็อตเตอร์ลั่นบอร์ดเชลซีหนุนหลังเต็มเปี่ยมแกรม พ็อตเตอร์กุนซือเชลซีระบุเหล่าผู้บริหารยังหนุนหลังตนอย่างเต็มที่พร้อมมั่นใจว่าตนจะพลิกสถานการณ์ของทีมได้แกรม พ็อตเตอร์ผู้จัดการทีมเชลซีสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าดาบอร์ดบริหารให้การสนับสนุนกับการทำงานของตนอย่างเต็มเปี่ยมพ็อตเตอร์ได้เข้ามากุมบังเหียนเชลซีเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาด้วยสัญญา 5 ปี ซึ่งช่วงแรกๆเขาออกตัวได้สวยจากการพาทีมชนะในลีก 3 นัดติดต่อกันแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเกมลีกอีก 5 นัด หลังจากนั้นสิงโตน้ำเงินครามเก็บชัยชนะไม่ได้เลย แบ่งเป็นการเสมอ 2 เกมกับแพ้ 3 หน จนทำให้มีแฟนบอลบางส่วนที่ไม่เชื่อมั่นในฝีมือของเขากุนซือชาวอังกฤษเผยว่าตอนนี้ผมมีความมั่นใจมากกว่าเดิมด้วยซ้ำว่าจะพลิกสถานการณ์ของเชลซีได้ และผมก็สัมผัสถึงแรงสนับสนุนได้มากกว่าตอนที่ผมเข้ามารับงานกับที่นี่เมื่อ 3 เดือนก่อนด้วย นั่นน่าจะบ่งบอกอะไรบางอย่างให้กับพวกคุณได้เป็นอย่างดี มันต้องให้เครดิตกับพวกเขา แรงสนับสนุนของพวกเขาและแนวทางการสื่อสารกับผมของพวกเขา ทุกอย่างมันยอดเยี่ยมมากๆ เราต่างก็รู้ว่าสโมสรแห่งนี้มีความกดดันมากแค่ไหนรวมถึงมีความต้องการสูงเพียงใด แต่เราก็มีคนมากพอที่จะมองเห็นถึงทิวทัศน์โดยรวม และเข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน มันทำให้พวกเขาสามารถพูดได้ว่าตอนนี้เรายังอยู่ตรงนี้ มันไม่มีจุดไหนที่สามารถปรับปรุงได้ ตอนนี้ผมอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ผมได้เจอกับเบแดน เอ็กซ์บารีเจ้าของร่วมเชลซี และผมก็มีการสนทนาที่ดีกับเขา เขาให้การสนับสนุนผมอย่างเต็มที่ ผมต้องการรอเวลาช่วงหลายสัปดาห์ หลายเดือน หลายปีต่อจากนี้อย่างใจจดใจจ่อ เรารู้ดีว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหน และเข้าใจว่าความท้าทายที่รออยู่คืออะไร นั่นคือสถานะของเรากับการเดินทางในตอนนี้เอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVEสิงห์บลูของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ